สวัสดีครับผม สวัสดีสองล้านดวงใจด้วยครับ วันนี้ตื่นแต่เช้าก็เลยไลฟ์ครับสามแล้ว ขอบคุณมากครับผม อันนี้ขึ้นตรง YouTube พี่ยูนะ เมื่อคืนนี้ผมอัด <laughs> ผมอัดเสียงเพลงผมไว้ ผมดันไปเปิดเกือบเที่ยงคืน <laughs> โอ้ยโคตรขำตัวเองเลยไปตั้งเวลาแล้วไปเผยแพร่เลย ผิดล็อกครับ โอ้โห ตายเลยเราต้องมาขึ้นตอนนี้ไม่มีคลิป <laughs> โคตรขำตัวเอง <coughs> ตอนเช้าก็อากาศก็แย่ๆหน่อย <coughs> ก็เลยต้องมาขึ้นตอนนี้เลย <coughs> วันนี้ยาวครับ แปดชั่วโมง จะนั่งแบบทรหดแปดชั่วโมงนะครับ กินข้าวรอเลย บอกหนีดีกว่ากู <laughs> โอ้ขำตัวเองมากเลยเมื่อคืน อัดลงอย่างดีไปเปิดตีหนึ่งตีสองดี พวกยุโรปยังมีอยู่ ยังดูกันหกเจ็ดคน <laughs> บอกว่าเดี๋ยวมาใหม่นะเขาบอกว่าถ้าเวลานี้โอเคจะมาช่วยตลอดเขาบอก <laughs> แต่ลงผิด โอ้เผยแพร่แล้วคืนไม่ได้เลย ตั้งวิดีโอผิด วันนี้จะบ่นหน่อย <coughs> น้องปอ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม กล้องมันก็ไม่ค่อยชัดน้องปอนะกล้องมันก็ไม่ค่อยชัด <laughs> เลยขึ้น ขำมากเลย เราก็จะพูดไงว่า เดี๋ยวเสียเชิงชายหมดเมื่อคืน
ขำมากเลย เราก็จะพูดไงว่าเดี๋ยวเสียเชิงชายหมด
<laughs> เสียงมันกล้องเนาะโอเค เดี๋ยวไปปิดตัวนี้ก่อน
เสียงมันกล้องเนาะ
เดี๋ยวขออ่านดูคอมเมนต์น้องปอ นะเอวบอก จอมันเล็ก ฮะ น้องปอจอใหญ่ยังเมื่อกี้นี่มันเล็กเพราะว่ามันแนวแนวแนวยุดอันนี้มันขึ้นแนวตรงแล้วนะมันก็ใหญ่แล้วนะ เมื่อคืนนี้ มันขึ้นแบบนั้นมันก็เลยจอมันเล็กนะครับน้องปอขอบคุณครับผมน้องปอมาจอด ปอบอก นี่นะเอวแปลกวันนี้เว้ย มันสะท้อนแสงหรือเปล่าเนาะ อันนี้ขึ้น จอมันเล็กจอใหญ่แล้วนะน้องปอเนาะตอนนี้จอมันแต่ว่ามันภาพมันไม่ค่อยชัดนะน้องปอเนาะดูสิ มันสะท้อนแสงหรือเปล่าเดี๋ยวนะครับผมโทษที เดี๋ยวผมต้องเอาผ้าม่านลงสะท้อนแสงแน่ เราลองมาเปิดไฟดูนะครับ ขำตัวเอง ขำคิดขำไม่ออกเลยเปิดทีหนึ่งเห็นคุณสองยายนะมาเย่เย่เลยเฮ้ยสองยายบอกมันยังไม่นอนอีกสองยายบอกยังไม่นอนอีกเลย โอ้ยตาย ร้ายมากแล้ว อืม ยังไง มันก็ภาพก็ยังมัวมัวอยู่นะกล้องมันเป็นอะไรของเขาเนาะ ขึ้นเดี๋ยวขึ้นกล้องตัวนี้ยังไม่ได้เลยครับ ขึ้น YouTube มันไม่ได้มันเป็นอะไรไม่รู้ ผู้บ่าวมาแล้วนะครับ ผู้บ่าวลูกข้าวเหนียว จอตอนนี้ก็ใหญ่แล้วล่ะ แต่ภาพนะครับมันเป็นเพราะ กล้องผม กล้องมันไม่ดีครับเพราะโทรศัพท์ตัวนี้เครื่องมันแค่นั้นเป็นรุ่นเก่า เดี๋ยวเราต้องเร่งไฟกันนะ เดี๋ยวให้ถึง หมดแล้ว ไฟบอกกูช่วยไม่ได้แล้ว ได้แค่นี้แหละหน้าไม่หล่อเองหรอก <laughs> จอมันเล็กแล้วก็ พี่บ่าวเอว อันนี้ แม็กแฮปปี้ ทูนายอ๋อน่าจะเป็นน้องนายสวัสดีครับน้องนายสวัสดีครับผม น้องนายเป็นไง ขำน้องนายเมื่อคืนนี้ แล้วก็ผู้บ่าว อืมแล้วกันนะครับ อ๋อ ถ้าจะให้เต็มต้องขึ้นใหม่ ตอนนี้มันก็ได้แล้วนะครับ ใช่น้องปอ มันได้แล้วเนี่ย อืม เมื่อกี้นี่ผมขึ้นแบบนั้นเฉยๆ อืม อ๋อ แมน ยังบอกเอาเต็มจอ แมนแมนนะครับผม เอ๊ะ แต่มันก็เต็มแล้วนั่นนี่เนาะใช่ไหม แจ้งมาด้วยครับ ตอนนี้น่าจะเต็มจอแล้วนะ เนี่ยมันก็เต็มจอแล้วนะ อืม จอเล็กมาก เอ้าเหรอ อืม ยังเล็กอยู่เหรอครับนี่ เอ๊ะ ทำไมมันขึ้นมาตรงของผม ทำไมมันจอใหญ่อยู่ครับ ไม่เต็ม ไม่เต็ม น้องนายบอก เอ้า เหรอ น้องนาย อย่างนี้ต้องขึ้นใหม่ครับนี่ ต้องขึ้นใหม่ค่ะ โอเค โอเค ตกลง จบ ตัวนี้